มาเก็บมะกอกฝรั่งไปดองสามรสค่ะ ต้นไม่สูงนะคะ เป็นลูกปีแรกค่ะ ลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะทำสามรสกันค่ะ
มะกอกเราเก็บมาใหม่ๆสดๆเลยนะคะ วันนี้เราจะทำสองแบบนะคะ อันนี้คือลูกที่ใหญ่และแก่ จะเอาลูกอ่อนมาด้วยค่ะ ลูกอ่อนนี้จะปอกแล้วก็ทำทั้งลูก บางท่านอาจจะเห็นไอ้นะคะ ปลูกแล้วก็มันดก ดกแล้วก็ทยอยเก็บออก แล้วก็เอามาดองสามรสอร่อยมากค่ะ น้ำที่เราจะนำมาแช่น้ำหนึ่งลิตรเกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะ มะกอกฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่เปรี้ยวมาก เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ สำหรับลูกใหญ่ๆเนี่ยเราปอกนี้เลยนะคะ ปอกสะอาดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเฉาะเลยค่ะ วิธีการเฉาะนะคะ เพื่อจะไม่ให้เสี้ยนเขาติดนะคะ กดมีดลงไปค่ะ นะคะ งัดค่ะ งัดแบบนี้ไม่ให้เสี้ยนติดนะคะ เสี้ยนเขาจะติดที่เม็ดแบบนี้ค่ะ ไม่ติดที่เนื้อนะคะ เวลาทานก็จะง่าย เราจะไม่เอาเสี้ยนแบบนี้นะคะ ทิ้งไปเลย สำหรับลูกที่แก่นะคะ ผลที่แก่เสี้ยนทานไม่ได้ สำหรับลูกเล็กๆนะคะ อันนี้จะปอกยากนิดนึง แต่ทานง่ายค่ะ แบบนี้ใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องสับนะคะ เพราะว่าลูกเขาเล็กแล้วก็เสี้ยนไม่แข็งนะคะ เขายังอ่อนอยู่ เราก็แช่ได้เลยนะคะ แช่แบบนี้เลยนะคะ แล้วทำจนเสร็จแล้วเราจะไปทำต่อ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงค่ะ ให้ความเปรี้ยวเขาลดลงนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะไปต้มน้ำเชื่อมมาแช่เลยนะคะสำหรับน้ำตาลที่เราจะนำไปทำสามรสนะคะ เราจะใช้น้ำ น้ำห้าร้อยกรัม น้ำตาลเราจะใช้แค่สามร้อยกรัม ใส่ไปเลยค่ะ เกลือนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชากาแฟ เท่านี้พอค่ะ ถ้าไม่เค็มก็ค่อยเติมทีหลังนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็นำมาใส่ในผลไม้ของเราเลย หลังจากเราแช่น้ำเกลือและล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ภาชนะ เตรียมรอไว้ใส่น้ำเชื่อมได้เลยค่ะ น้ำเชื่อมที่เราต้มมาเย็นอุ่นแล้วนะคะ เรานำมาใส่ในผลไม้ที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ เพื่อนดูนะคะ ใส่ให้ท่วมๆแบบนี้เลยนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะหนึ่งคืนนะคะ เราจะมาชิมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังจากนี้หนึ่งคืนนะ มะกอกฝรั่งแช่อิ่มของเรานะคะ เราได้ทำการแช่มาแล้วหนึ่งคืนค่ะ นะคะ เราจะมาชิมว่ารสชาติของเขาใช้ได้หรือยัง นะคะ เพราะว่ามะกอกฝรั่งนี้ทำไม่ยากทำง่ายนะคะ เรา ไม่ต้องใช้น้ำปูนใสด้วย เพราะว่าเนื้อฝรั่งเขาแข็ง ใช้ได้แล้วค่ะ แช่รอบเดียวใช้ได้เลย ดูน้ำนะคะ ใสแจ๋วเลย ทีนี้ วิธีการเก็บ เราจะแช่น้ำไว้แบบนี้ก็ได้ แต่ความหวานจะเพิ่มขึ้น แต่จะหยุดความหวานก็ต้องเอาน้ำออกจาก เนื้อผลไม้ อันนี้เราขอเสิร์ฟกันค่ะ มีคนรอทานนะคะ จะชิมลูกเล็กๆให้เพื่อนชมนะคะ ว่าถ้าเรามีลูกเล็กแล้วเนี่ย เราเอามาทำแล้วจะอร่อยระดับไหน ทานได้หมดเลยค่ะ นะคะ ทั้งเม็ดทั้งใหญ่ เพราะว่าเขายังไม่แข็งทานได้เลยนะคะ และอร่อยด้วยค่ะ กรอบอร่อย เสิร์ฟแบบนี้ได้เลยนะคะเพื่อน นะคะ บางท่านอาจจะชอบพริกเกลือ เอาพริกเกลือมาจิ้มก็ได้ นะคะ ผลไม้ดองสามรสบ้านเราทำได้หลากหลายอย่างนะคะ เพียงแต่ว่าแต่ละอย่างนั้นจะ ทำที่ไม่เหมือนกันเล็กน้อย อย่างมะม่วงเราก็จะแช่น้ำปูนใสเพื่อให้กรอบ นะคะ ถ้าเป็นกระท้อนเราจะไม่ใส่น้ำปูนใสเลย เพราะกระท้อนนั้นเป็นผลไม้ที่ทานเหนียวนุ่ม นะคะ ถ้าไปแช่น้ำปูนใสเราจะแข็ง หรือมะดัน มะดันเราก็เวลาก่อนที่เราจะมาแช่เป็นสามรสเราก็ต้องผ่านการแช่น้ำปูนใส นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผลไม้บ้านเราช่วงนี้ฤดูฝน ยิ่งหลากหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะดัน มะกอกน้ำ มะกอกฝรั่ง นะคะ กระท้อนก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วบางช่วงเรามี มะปราง หรือมะยงชิดที่เปรี้ยวๆอ่ะ เราก็มาทำได้นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ลองทำทานนะคะสำหรับมะกอกฝรั่ง ทำในสูตรนี้เลยค่ะ ทำทานอร่อยทำขายได้เลยค่ะ เพราะสูตรนี้เราทำขายนะคะ สูตรนี้เราทำขาย เพราะว่าต้นที่เราได้มานี่เราไปซื้อลูกใหญ่ๆเข้ามา แล้วก็เพาะเม็ด เป็นเวลาสี่ปี ตั้งแต่เพาะจนกระทั่งเป็นลูกเนี่ย นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเป็นประโยชน์และชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่พบกับการแปรรูปผลไม้ประเภทต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ